บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้โห สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ โอ้โห เลี้ยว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  โอเค พอแล้วเนาะ มากนะคะ อ๋อ นี่ Happy birthday Gavin ด้วยตรงนี้ เป็นปลาดอลลี่นะคะ Thank you ค่ะน้องชา thank you นะคะ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห ขอบคุณมากครับ อือหือสวยงามนะครับ rolling pin อร่อยมาก เค้กวานิลานะคะ นุ่ม อือหือ ขอบคุณนะครับ โอ้โห ขอบคุณนะครับ นาทับทิมนะครับ